ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกบวงสรวงเบิกเนตรหลวงปู่ทวด สมเด็จพุฒาจารย์โต บรรจุหัวใจสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และสิ่งที่เป็นมงคล ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อเสริมความเป็นมงคลกับชีวิต และความมั่นคงของครอบครัว ณ วัดดอนใหญ่ คลอง8 ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านใดสนใจขอเชิญเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษก ณ วัดดอนใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน